นาทีที่หกสิบหกการแข่งขันนะครับ
จากจังหวะฟาวล์ของ ชาฮิรานเมื่อสักครู่นี้ครับโอ้ล็อกแล้วมีผู้เล่นของสิงคโปร์ลื่นด้วยนะครับ ตรงจุดโทษยิงหักข้อเข้าไปเรียบร้อยครับ ไซฟูนิซามครับ ไม่กล้าตัดฟาวล์ด้วยครับ ตัวเสียจุดโทษดู action ของมาโน่ครับแตกต่างจากคู่แรกชัดเจนนะครับ
เป็นประตูที่เรียกความมั่นใจของเอกนิษฐ์นะครับลูกนี้ไม่ล้ำนะครับยกมาและเอกนิษฐ์เนี่ยหยุดบอลวรชิตมาไม่ทันแต่ว่าดูสิงคโปร์เคลียร์บอลครับอ่าเคลียร์ไม่ดีแล้ววรชิตพลิกมาดูเลยนะครับหักกลับมา กุสตาฟสันจับยาวแต่ว่ากลายเป็นเหมือนไปจ่ายให้เอกนิษฐ์ครับไม่ล้ำนะครับมีผู้เล่นสิงคโปร์ยืนต่ำอยู่ตรงนั้นหนึ่งคนนะครับ
คือจังหวะที่วรชิตลากไปถึงริมเส้นเนี่ยผู้เล่นสิงคโปร์ไม่ยอมขยับขึ้นมานะครับ สองคนเลยครับโดนวรชิตโยกแล้วก็กุสตาฟสันนะจริงๆจะยิงนะครับแต่ว่าจับบอลยาก
หกสิบหกการแข่งขันนะครับ
จากจังหวะฟาวล์ของ ชาฮิรานเมื่อสักครู่นี้ครับโอ้ล็อกแล้วมีผู้เล่นของสิงคโปร์ลื่นด้วยนะครับ ตรงจุดโทษยิงหักข้อเข้าไปเรียบร้อยครับ ไซฟูนิซามครับ ไม่กล้าตัดฟาวล์ด้วยครับ ตัวเสียจุดโทษดู action ของมาโน่ครับแตกต่างจากคู่แรกชัดเจนนะครับ
เป็นประตูที่เรียกความมั่นใจของเอกนิษฐ์นะครับลูกนี้ไม่ล้ำนะครับยกมาและเอกนิษฐ์เนี่ยหยุดบอลวรชิตมาไม่ทันแต่ว่าดูสิงคโปร์เคลียร์บอลครับอ่าเคลียร์ไม่ดีแล้ววรชิตพลิกมาดูเลยนะครับหักกลับมา กุสตาฟสันจับยาวแต่ว่ากลายเป็นเหมือนไปจ่ายให้เอกนิษฐ์ครับไม่ล้ำนะครับมีผู้เล่นสิงคโปร์ยืนต่ำอยู่ตรงนั้นหนึ่งคนนะครับ
คือจังหวะที่วรชิตลากไปถึงริมเส้นเนี่ยผู้เล่นสิงคโปร์ไม่ยอมขยับขึ้นมานะครับ สองคนเลยครับโดนวรชิตโยกแล้วก็กุสตาฟสันนะจริงๆจะยิงนะครับแต่ว่าจับบอลยาก